ทำบ้าอะไรเนี่ย
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าถ้าเกิดมึงไม่หยุดเนี่ย กูจะฆ่ามึงนะ กูวางแผนมานานแล้วตั้งแต่กูรู้ว่ามึงเนี่ย มาเปิดห้องที่นี่เล่นยา เกิดว่ากูเอายาเนี่ย ฉีดอัดเข้าไปในตัวมึงเยอะๆ แล้วกูก็ผลักมึงตกระเบียง คงไม่มีใครสงสัยมั้ง เขาก็น่าจะคิดว่ามึง เมายาแล้วมึงก็โดดลงไปเองอะ พูดไม่ออกเลยเหรอ มึงก็กลัวเป็นเหมือนกันใช่ป่ะ <laughs> เป็นไงอะพอมึงโดนกระทำบ้างอะ มึงไม่ปากเก่งหรอ
ใครกันแน่ที่กลัว กูว่ามึงนะ กูรู้ มึงไม่กล้าหรอก
มึงท้ากูเหรอ?